สวัสดีครับ พบกับรายการกบ
นอกกะลา
วันนี้กบนอกกะลาอาจจะดูล้ำสมัยแปลกตาไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้พวกเราเตรียมพร้อมมารับมือกับเทคโนโลยีสื่อสารทันสมัยที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราครับ น่าจะเคยคุ้นหูกันมาบ้างแล้วกับเทคโนโลยี สาม จี ครับ
สาม เอ็น คืออะไร ทำไมต้อง สาม จี
แล้ว สามจี จะมีประโยชน์อย่างไรกับชีวิต อืม ครับ อืม เครือข่ายเดิมอยู่แล้วจะทำให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศภายในระยะเวลาเพียง สี่ ปีเท่านั้นเองครับ แล้วถ้าอย่างประเทศที่นำเทคโนโลยี สามจี ไปใช้แบบเด่นๆอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นประเทศอะไรครับ เป็นอย่างไรผมไม่มีประเทศไหนให้คำตอบเราได้ดีเท่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้กบนอกกะลาได้ส่งกบแนนไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับแนน บรรยากาศของเมืองไทยในอนาคต
ที่ว่า
ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหบรรยากาศที่นี่ตอนนี้นะเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่แต่งตัวสีสันฉูดฉาดและก็ใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบค่ะและที่สำคัญนะคะชีวิตของพวกเขาก็จะพ่วงติดอยู่กับโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
ขอให้สนุกนะครับโชคดี
นะครับหมดยุคแล้ว ยุคนี้ต้องวางแบบนี้ครับ ให้ครบสิบคนภายในเดือนหนึ่ง แล้วมาดูซิท่านทำงานเดือนเดียวท่านได้อะไร นะครับ เดือนที่หนึ่งท่านแนะนำคนติดตัวท่านสิบคน บริษัทจ่ายค่าหัวให้ท่านหัวละห้าสิบบาทสิบคนห้าร้อยบาทเข้าวันศุกร์หน้า นี่เงินรายสัปดาห์นะ เงินรายสัปดาห์นะครับ เดือนที่สองสิบคนนี้แหละ ทำงานแบบดุๆเหมือนท่านถ้าเป็นภาษาใต้บ้านผมเขาเรียกว่าทำงานแบบคนบ้า นะครับทำงานแบบคนบ้า บ้าการบ้างาน นะฮะ ตรงนี้ถ้าเราทำงานแบบนี้เราต้องไปชวนคนบ้าเหมือนกันเราต้องไปชวนคนดุๆเหมือนกันเขาจะได้ทำงานแบบนี้นะครับถึงเดือนไหนแล้วล่ะ อ่ะเดือนที่สองได้ สี่พัน บาทเห็นไหมครับเดือนที่สาม นะฮะเป็น จี สาม เพราะว่า จี สอง ไปแนะนำต่อนะครับเห็นไหมครับหนึ่งร้อยคนนะครับไปชวนอยู่จากการชวนคนคนละสิบ ให้เสร็จภายในเดือนหนึ่งมีคนถึงหนึ่งแสนจ่ายวันละสิบบาท หนึ่งล้านบาทท่านทำงานเดือนแรกเดือนเดียวท่านเห็นไหม เดือนที่สองคนอื่นเขาทำงานทำงานคนละเดือนพอแล้ว เดือนที่สองถึงเดือนที่ห้าท่านเป็นพี่เลี้ยงได้ไหม เป็นพี่เลี้ยงส่งข้อความถึงคนสักร้อยคนได้ไหม ร้อยคนเนี่ย ส่งข้อความบอก เติมเงินหรือยังเดือนนี้ต่อประกันชีวิตหรือยังทำหน้าที่ตัวเองด้วยแค่นี้แหละครับเติมเงินก็เติมที่นี่แหละครับเติมที่คุณออสเนี่ยครับ นะฮะง่ายไหม ใครจะเติมเงินมาหาชวนลูกใกล้ตัวที่สุดผ่านไปปีครึ่งลูกกำลังเรียนอยู่เหลืออีกประมาณสองปีครึ่งลูกจบปริญญาตรีนะครับพ่อได้ขับรถสองคันแล้วเห็นไหมครับเงินที่ไหลผ่านบัญชีสามล้านเก้านะครับที่ขายรถได้สิบสี่ล้านนะครับ ผ่านไปปีครึ่งเท่านั้น น่าสนใจไหม ชวนคนใช้โทรศัพท์วันนี้วันนี้ท่านไปชวนคนให้เลิกเลิกใช้โทรศัพท์เอาไปเลย คุณภรรยาผมไม่อยากให้คุณใช้โทรศัพท์แล้วผมว่าน่าจะโดนโดนสักสักป้าบนะ แม่ภรรยาใช้โทรศัพท์ นะครับชวนคนเลิกใช้โทรศัพท์ยาก ใครยากใครเห็นด้วยกับผมครับช่วยยกมือหน่อย อ่าชวนคนเลิกใช้โทรศัพท์ยากมากนะครับวันนี้ผมให้ไปชวนคุณภรรยาเลิกใช้โทรศัพท์ อยากจะชวนให้เขาเลิกใช้ไหม เออมันชวนไม่ได้ครับเลิกเดือนหนึ่งลองดูมันเกิดอะไรขึ้น รถสองคันท่านจะได้ใช้เดือนไหนมาดูกันอ่ะ เดือนที่หนึ่งนะครับแบบเร็วๆเนาะ ซ้ายสองขวาสองรับสามสิบบาท ไม่ต้องรีบปรับครับผมแนะนำให้ไปปรับเดือนหกนะครับเดือนที่หกนะฮะเดือนที่สองร้อยยี่สิบบาทหนึ่งคนหาสี่คนให้ได้ลูกสองกับเพื่อนเราอีกสองนะครับเดือนที่สาม สี่ร้อยแปดสิบบาทเดือนที่สี่ พันเก้า เดือนที่ห้าปรับสมุดได้แล้ว เจ็ดพัน กว่าเดือนที่หก สามหมื่นกว่ามาแล้วเงินเดือนปริญญาโท เห็นไหม เดือนที่แปดเท่านั้นแหละครับเกิน สองแสน บาท เกิน สองแสน บาทคุณพ่อขับรถ สี่ สองร้อย แล้ว สองล้านเจ็ด ถัดไปสองเดือนผมไม่คิดให้กลับไปคิดเองว่าท่านจะได้ขับรถ เอส สามร้อย เดือนไหน ไม่เกินปีครับท่านได้ขับ เอส สามร้อย อีกคันหนึ่งลองดูซิว่าแปดเดือนผ่านไปเงินไหลผ่านบัญชีท่านเท่าไหร่กับการที่ยื่นมือมาช่วยลูกแค่แปดเดือนนะครับแต่ท่านดูตรงนี้ดีๆแปดเดือนท่านลงทุนเดือนละห้าร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพัน พันห้า พันห้า นะฮะผ่านไปอาจจะยังนะครับขอให้ท่านลองกลับไปคิดดูนะครับสิ่งดีๆวันนี้มอบให้ถึงที่นี่นะฮะแล้ววันนี้นะครับ วันนี้ตอนแรกท่าน ได้ฟังบทกลอนผมไหมครับ นะฮะได้ฟังใช่ไหมครับผมอยากจะฝากบทกลอนนี้ทิ้งไว้ที่นี่นะลองมาอ่านพร้อมกันนะครับ ลองมาอ่านพร้อมกันนิดนึง ผมอยากให้ทุกท่านนะครับกลับไปด้วยบทกลอนนี้ซึ่งบทกลอนนี้ช่วยเตือนสติผมอยู่ตลอด เดี๋ยวพอผมอ่านเสร็จผมอยากให้ทุกท่านอ่านพร้อมกัน นะจะได้กลับไปบ้านได้เพราะผ่านผมอยากจะให้ถามทางนี้ถ้าวันนี้มีคำถามเด็ดถามมาเลยยินดีตอบครับ อ่ะ ถามเลยครับ
ไม่ทราบว่าบริษัท เอส เอส เอ็น เนี่ยครับสัญญา
ครับ
มีสัญญากี่ปีกับทาง ที โอ ทีครับ
ไม่มีสัญญาครับแต่งตั้งนะครับแต่งตั้งแล้วให้ทำการตลาดแต่งตั้งตลอดครับ เอาครับมีเด็ดกว่านี้ไหม
ท่านใดที่สงสัยอะไรสอบถามทางอาจารย์ได้เลยนะครับ
สอบถามได้เลยครับสอบถามได้เลย
แล้วที่จะประมูลใหม่อะครับเป็นความถี่ที่เท่าไหร่ครับ
สองพันหนึ่งร้อย จาก ที โอ ที ครับ ความถี่ที่เรากำลังแนะนำอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราเป็นหนึ่งเดียวที่นำความถี่ตรงนี้มาใช้ในธุรกิจใช้ดีและบอกต่อ นะครับเราเป็นหนึ่งเดียวที่เอาธุรกิจตรงนี้มานะครับมาทำ ลองเดี๋ยวผมจะขอมอบไมค์ให้กับทางนี้แล้วนะครับถ้าไม่มีคำถาม นะ
มีไหมครับ มีใครสงสัยจะสอบถามเรื่องอื่นอีกไหมครับ เกี่ยวกับการสื่อสารเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ของเราครับ
มีอีกไหมครับ
เพราะว่าที่นั่งอยู่ในที่นี้เท่าที่คาดเดาคาดว่าน่าจะเกือบหมดทั้งห้องนะที่ใช้โทรศัพท์ เราลองคิดกันดูเล่นๆนะครับ ว่าถ้าวันนี้จะดีไหมถ้าเราใช้โทรศัพท์แล้วมีเงิน กลับเข้ามาหาเราบ้าง จะแตกต่างจากเมื่อก่อนสักขนาดไหนที่เราเติมแล้วไม่เคยมีเงินปันผลกลับมาหาเรา นอกจากค่ามูลค่าการส่งออกแค่นั้นเอง
โอ้โอ้โอ้สุดยอดสุดยอดขอเสียงปรบมือนิดหนึ่ง
ตบมือให้กับคุณพี่ผู้หญิงที่ถามนะครับ
สุดยอดนี่แหละครับผมอยากให้ถามกันนะครับทำไมถึงเติมเงินใช่ไหม ถามว่าวันนี้ถ้ารายเดือน นะครับท่านไปชำระที่ธนาคาร กรุงไทยแล้วกัน นะครับกว่า เอส เอส เอ็น จะไปทำเรื่องวางบิลเบิกเงินจากกรุงไทยมาใช้เวลาสี่เดือนครับ ใช้เวลาสี่เดือนถึงจะเอาเงินมาปันผลให้ท่านท่านรอไหวไหม แต่เติมเงินเงินไหลผ่านบัญชีจ่ายให้ท่านได้เลยทุกวันศุกร์ นะครับนี่คือกรณีนี้นะครับ นะครับลองดูนี่ได้ชุดละยี่สิบบาทนะครับค่าคีย์สมัครออนไลน์ไม่ว่าจะมาจากยะลาปัตตานีเบตงเชียงใหม่เชียงรายมาซื้อที่ท่านท่านได้หมดครับยี่สิบบาท ขอให้เขาผ่านมาให้มาซื้อที่ไหนก็แล้วแต่สมัครให้เขาด้วยและท่านรวบรวมเอกสารส่งบริษัททางไปรษณีย์ลงทะเบียนนิดนึงนะแนะนำให้ลงทะเบียนอย่าเอกสารหายนะครับลงทะเบียนอย่าส่งอีเมลนะครับแพง นะครับรวบรวมอาทิตย์ส่งเข้าครั้งหนึ่งทีเสร็จ มีอะไรบ้างกระดาษนี่หนึ่งแผ่นสำเนาบัตรสองสองแผ่น สำเนาบัตรประชาชนนะ แล้วก็สำเนาบัญชีธนาคารท่านส่งเข้าไปเลยครับเย็บแม็กแล้วก็ส่งไปเลยเป็นชุดๆอาทิตย์ครับ
เป็นไงครับพี่น้องชาว ตำบลโคกหม้อนะครับที่รับความรู้จากท่านอาจารย์ไปนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้แล้วก็หลายๆท่านก็ทำอยู่แล้วเพียงแค่ท่านเปลี่ยน จากกิจวัตรประจำวันนะครับมาเป็นกิจการที่มั่นคงให้กับครอบครัวและตัวท่านเองนะครับ อย่าคิดว่าทำไม่ได้นะครับตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ลงมือทำนะครับ
แต่งให้สุดให้หรูหน่อย